นี่นี่นี่
นี่อุ้ย
อุ้ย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 
อันนี้มันยังมีชีวิตอยู่
ด้วยกระดุกกระเดี่ยวด้วย
สวัสดีค่ะ เรามาพบกับห้อง
ห้อง
แลบ
แคบเด็กๆกัน
เด็กๆนะคะ แลบค่ะ คุณหมอคะไม่ใช่แหบค่ะ เรียกให้ถูกด้วยนะคะ เป็นห้องแลบเด็กๆนะคะ
อ๋อแสดงว่าเสียงแหบค่ะ
อ๋อเหรอคะ วันนี้เราจะทำภารกิจอะไรกันดีคะคุณหมอ
ส่องไข่เหาค่ะ
ว้าว
จากกล้องจีรพัฒน์ค่ะ
ไม่ใช่แล้วค่ะจ้องกล้องจุล นี่ทำดิฉันพูดผิดตามไปด้วยเลยนะคะ ไม่ใช่จ้องหนังจ้องอีกแล้ว <laughs> ไม่ใช่กล้องจีรพัฒน์นะคะ มันคือกล้องจุลทรรศน์ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาส่องไข่เหากันนะคะ โดยเราได้ส่งให้คุณครูนกเล็กไปเก็บตัวอย่างไข่เหาไปชมภาพกันเลยค่ะ ไข่เต่งเต็มเลยใช่ไหมโอเคแสดงถ้ามีไข่เต่งก็แสดงว่ามีตัวสิ
นี่
มีตัวแม่ด้วย อาจจะ
ย
นะ
มีลูกมันอ่ะ
าด้วยนะคะแถวนี้
มีตัวแม่ด้วย ตัวแม่มันจะ
โอ้
ตัวใหญ่
โอ้โอ้โอ้
ของเบลอ่ะเมื่อวานอะ
เออเออเออ
อุ้ย
เห็นเต็มๆเลยเขากระโดดออกมา
โอ้ โอ้
อุ้ยเต็มเลย
เล่น เขาของ
โหอย่างกับงาเนี่ยสระผมบ่อยๆนะลูกนะ
โอ้ย
เดี๋ยวเราจะเอาไข่เนี่ยไปส่องดูนะว่าไข่เหามันเป็นยังไง คุณนกเล็กก็ต้องกับเด็กๆก็ต้องลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ โอเคค่ะ เราก็ชมภาพกันไปแล้วนะคะ และตอนนี้ไข่เหาก็มาอยู่ที่มือคุณหมอถูกใจแล้วค่ะ
โอ้มันก็คือโอ้มันก็คือป้ามาดู
ว้าว มันอยู่ในห่อนี้เองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแกะดูไข่เหากันเลยค่ะ
มานี่ค่ะ
ก็มีไข่ที่มันเป็น สีดำๆด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเอาสุ่มตัวอย่างไปหลายๆตัวเลยค่ะ
เอาของคุณหมอน้องถูกใจด้วยนะคะ
หลายๆอันเลย หลายๆฟองเลยค่ะ โอ้ คุณหมอ
ชื่นใจ่
นี เราลองเก็บตัวอย่างไข่ที่มันแบบเต่งๆมานะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันก็จะหกกระจายค่ะ โอ้โห นี่คือไข่เหานะคะ นี่ค่ะ นี่ก็คือไข่เหาใกล้ๆค่ะ
ตก ก็
นี่คือไข่ฟอ นี่ อันนี้คือแบบที่มันแบบแตกไปแล้วนะคะ
แตกเป็นตัวออกไปเหรอ
แตกเป็นตัวออกไปแล้วค่ะ
ไปจะบี้ไข่เหาได้ไหม
นี่ค่ะ นี่คือแตกไปแล้วนะคะ
นี่นี่นี่
นี่อุ้ย
อุ้ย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 
อันนี้มันยังมีชีวิตอยู่
กระดุกกระเดี่ยวด้วยเฮ้ย เฮ้ย
อันนี้มันมีชีวิตอยู่ อันนี้คือมันเต่ง นี่มันขยับด้วยค่ะ โอ้ชัดเจนมาก ว้าว โอ้ นี่เราได้เห็นตัวเหาที่มันอยู่ในไข่ มันขยับด้วยค่ะเห็นขาไหมคะ
ไหน
คุณหมอเห็นไหมคะ เห็นมันขยับไหมคะ
ตอน หุยหุยหุยคุณหมอตกใจตอนหัวใจ วาย ตาย
โอ้โหเหรอคะตกใจมากใช่ไหมคะงั้นเดี๋ยวเราขอซูมเข้าไปแบบใกล้ๆมากกว่านี้อีกนะคะเราอยากได้เห็นแบบชัดๆอะค่ะอุ้ย อุ้ย นี่ค่ะ
อะไรคะ
นี่ค่ะมันยังมีชีวิตอยู่ มันอยู่ในไข่ นี่ เห็นไหมคะ มันเป็นตัวเล็กๆอยู่ในนี้ แต่มันเหมือนกับว่าในหนึ่งฟองอะมันมีหลายตัวนะคะเนี่ย มันไม่ได้มีตัวเดียวนะคะ โอ้
ลูกมันไงคะ
ไหนลองขยับดูสิคะ
ไหนคะหมามัน
มันไม่มีหม่ามค่ะถูกใจมันไม่ได้เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะคะเพราะพวกนี้มันเป็นสัตว์ที่เรากินเนื้อของเอ้ยไม่ใช่ค่ะกินเลือดที่อยู่ในหัวของเรานะคะโอ้นี่มันยังไม่ตายดูสิ
วัว
มันอยู่ในไข่ อันนี้คือไข่ที่มันยังมีชีวิตอยู่แล้วเนี่ยมันเหมือนกับว่า มันมีหลายตัวในฟองเดียวโอ้โหฟองเล็กมากเลยนะคะไม่น่าเชื่อว่ามันแบบเนี่ยมันขยับขยุกขยุกมันเหมือนแบบ นี่ค่ะไข่เหาที่มันยังเต่งๆเป็นเม็ดสีดำมันมีชีวิตอยู่อย่างนี้นี่เองแล้วมันก็มีตัวอยู่ข้างในน่าจะหลายตัวด้วยนะคะโอ้โหนี่ก็เป็นครั้งแรกเลยนะคะที่พยาบาลนกเล็กกับคุณหมอถูกใจได้เห็นสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าเหามันอยู่ในไข่เลยนะคะเพราะนั้น เดี๋ยวครั้งต่อไปนะคะเราจะไปตามล่าหาตัวเหามาให้ได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นไซส์ต่างๆเดี๋ยวเราจะมาส่องตัวเหากันเลยนะคะ
จากกล้องจีรพัฒน์ของคุณเวทียืนนั่งนะคะ
กล้องจุลทรรศน์ค่ะคุณหมอเรียกให้ถูกด้วยนะคะก็ฝากถึงเด็กๆนะคะถ้าไม่อยากมีเหานะคะเราก็ต้องหมั่นรักษาความสะอาดโดยการสระผมทุกวันเลยนะคะหัวเราจะสะอาดค่ะเพราะว่าเหาไม่ชอบอยู่ที่ที่สะอาดนะคะจะอยู่ในที่ที่สกปรกแล้วก็กินเลือดบนหัวของเรานะคะคุณหมอถูกใจมีเหาไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีนะคะเพราะคุณหมอถูกใจสระผมทุกวันเลยนะคะวันนี้พยาบาลนกเล็กและคุณหมอถูกใจก็ต้องลาไปก่อนนะคะพบกับห้องแลบเด็กๆได้ใหม่ในครั้งต่อไปวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ